มาส่งน้ำครับ ส่งน้ำครับ มาส่งน้ำ
ว้าวโอ้ยตายเลยเนี่ย
เอาน้ำมาส่งครับ เอามาส่งแล้วเอาไปส่ง โอเค นู่นเลยไปส่งคุณตานู่น อ้าวไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะระวังหัวเท่านั้นนะระวังหัว อ้าวไปครับไปครับ
อ้าวโอ้โห
เอามาส่งอีกขวดหนึ่งครับ
ดูนะดูนะ เดินอย่างคล่องเลยดูนะ
เอาขวดมาส่งครับ
ตายลูกเอาไปส่งตานู่นไปลูกไปขายให้ตานะ ไปเลยไปหาตาลูกไปโอ้ยตาย ไปนั่งอะไรตูดดำแล้วล่ะ
<laughs> ขวดน้ำครับ ส่งน้ำส่งน้ำ
อ้าว ไป
เอาไปเอามาอีกขวดหนึ่ง
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ตายลูก
ไปเอามาอีกขวดหนึ่งเร็ว
เอาอีกเอาอีกดูนะดูนะเดินอย่างคล่องเลย
อ้าวขนไป ไหวไหมไหวไหม
แล้วไหว
หนักไหม หนักไหมลูก อ้าวขวดสุดท้ายพนักงานวันนี้ส่ง 3 ขวด
ตายเลยด่าเรื่องเรื่อยน้องนี่นะ โอ้โหมาอีกแล้วตาเอาเร็ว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 
เอาไปเก็บแล้วเอาไปเก็บ
เร็วไปขายทางนู้นไปขายทางนู้นลูกนู่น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 ตาน่ะตาแม่ตา
มามามา
จะเอาไปเล่นแล้วนะเล่นแล้วนะ
เล่นครับเอามาเล่น
กวาดก่อนกวาดพื้นก่อนโอ้ตาตายลูกตาเอาให้หน่อย
เอาเล่น
หูเสือกันแล้วมั้งลูก
เอาไปเล่นลูกเอาไปเล่น